เผื่อผ่าน อ่ะมาเผื่อมันตีลูมิเอลรัวๆโอเคเป็นทรงที่ดีต้องตีริวนี่หว่าโอเคใช่ต้อง ulti ใส่ริว ชาลอต skill 2แปะ ปึ๊บนี่ทำเป็นช็อตได้เลยเนี่ย แล้วก็นี่โซล่ากลาง skill 2แล้วก็ประสานมามันก็จะตุ้มแล้วก็จะสะท้อนเปีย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 แล้วตีลูเมล ขอบคุณมากตีโซล่าแต่โซล่าไม่แตกว่ะทุกคนโซล่าไม่แตกแล้วเปียงไปโอเคแล้วก็ ulti ใส่ลูเมลเอ้ย ulti ใส่ริวใช่ไหม โอเค แล้วก็ได้เบิ้ล เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเชี่ยเดียว เฮ้ยได้อยู่ โอเคเฮ้ย <laughs> ผ่านแล้วเว้ย อ่ะ มา และเขามา ช่างแม่งแล้วไอ้นี่ตายไปสะท้อนดิไม่มีสะท้อนเลยหรอว้าดาบแห่งแสง สุดยอด อัดปุ๊บผ่านปั๊บ
お姉さんのお仕置きよ。
ทุกคน โอ้โห เดี๋ยวเพิ่งให้ดูโฆษณาตอนนี้ อย่าให้ดูของที่สวมใส่เดี๋ยวไปเล่นกันอีกรอบหนึ่ง เพิ่งผ่านรอบแรกเห็นปะ ทำ damage ไปเท่าไหร่ damage เกือบ4 ล้านเพราะว่าเลือดอย่างละล้านใช่ไหม
Richman Shop No 1เรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้ หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด 10 เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ 24 ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับเมื่อกี้เปิดคลิปไปก็คือเพิ่งกดอัดเลยนะเพิ่งกดอัดเลยแล้วก็ผ่านเลยเว้ย นะครับผมนี่คือด่านหอคอยด่าน5ประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ใน Black Clover M ที่มาล้างแค้นหลังจากคลิปที่แล้วเราทำไป45นาทีไม่ผ่าน ผมลองทีมมาหลายทีมมากนะครับผมแล้วก็มาลองทีมนี้ซึ่งผมคิดว่าไอ้ทีมเนี้ยแหละผมก็เลยมีลางสังหรณ์ว่าไม่ทำผ่านแน่ๆต้องผ่านแน่ๆถ้าเกิดกด skill ถูกนะครับผมโอเคมาเริ่มไล่ทีละตัวเลยนะว่าแต่ละตัวใส่อะไรบ้าง วาเนซ่าครับวาเนซ่ามืดนะครับใส่การ์ดประจำตัวนะครับ ใส่การ์ดประจำตัวแล้วก็ใส่เซตดอกไม้ใส่มาทำไมไม่รู้แต่ว่าผมมีของแค่นี้ครับวาเนซ่าทำเลเวลมา125 5ดาวนะครับเลือดเอาง่ายๆเลือดกับ def เนี่ยให้มาอยู่ประมาณนี้ใส่เซตอะไรก็ได้แหละใส่เซตอะไรก็ได้เน้นความ speed ดาว2ครับ speed ดาว2เอาแบบละเอียดเลยนะเพราะว่าคลิปมันไม่มีอะไรให้อ่านแล้ว เลือดแล้วก็ speed นะครับเลือดแล้วก็ speed แล้วก็ตรงนี้จริงๆจริงๆต้องใส่พวกนี้นะ ลดความเสียหายลดต้านทานความเสียหายที่ได้รับอะไรพวกนี้นะครับผมป้องกันก็ใส่เลือดกับป้องกันอะไรก็ว่าไปนะครับผม damage res ด้วยนะครับผมใส่เอาง่ายๆให้มันเลือดเยอะๆกับป้องกันเยอะๆเช่นกันครับ ชาลอตแดงครับชาลอตแดงผมทำเลเวลมา110นะครับเลือดไม่ถึง 200,000 ด้วยซ้ำนะครับผมแล้วก็ป้องกัน 7,000 เองนะครับเป็นการ์ดชาลอต5ดาวนะซึ่งจริงๆการ์ดก็ skill 2อ่ะควรอัพมาที่ เลเวล4นะครับจะติดตีตาโอกาสตีตา 100% นะครับผมลดพลังป้องกันด้วยตัวต่อมาลูมิเอลครับ ลูมิเอลถ้าไม่อยากจะคิดถ้าโซล่ามันจะตายลูมิเอลดัน damage ไปให้สุดเลยครับ MATK แล้วก็ crit damage จริงๆ crit damage ควรเยอะกว่านี้นะ crit damage ควรเยอะกว่านี้แล้วก็ใส่การ์ดเฟโก5ดาวนะครับผมเฟโก5ดาวให้ผลเพิ่มความเสียหายที่ทำ 50% เมื่อพลังชีวิตมากกว่า 50% หรือสูงกว่าเพราะว่าตอนแรกมันติดคงกระพันอยู่แล้วนะครับผมพลังไงพลังชีวิตมันก็เยอะอยู่แล้วนะครับจริงๆ crit damage ควรรีดได้เยอะกว่านี้นะครับก็ใส่ตามมีตามเกิดครับ ATK MATK crit damage แล้วก็ป้องกันนะครับปิดกั้น debuff แล้วก็ตรงนี้เจาะเกาะแล้วก็อันนี้ฮะโอกาส 20% ที่ให้ผลลด cooldown skill 2 ลดลง 1 turn เมื่อเริ่ม turn นะครับก็คือจะได้อาจจะได้ skill 2 บ่อยขึ้นนะครับผมใส่เลือดนะครับไม่ต้องใส่ speed นะครับลูเมลแต่ว่าจริงๆอ่ะเซตเนี่ยไม่ต้องใส่ speed นะแต่ผมดันมี speed ไง ดันมี speed นะครับผมจริงๆถอด speed ออกไปเลยให้มันเปิดทีหลังๆเลยนะครับผมส่วนโซล่าครับโซล่าเน้นเลือดนะครับผมนี่ผมทำมาเลเวล110 เลือดมาเกือบ 200,000 นะครับป้องกันจริงๆเอาให้ 10,000 ขึ้นก็จะดีมากนะครับผมใส่การ์ดประจำตัวเพื่อให้ skill 2 มันทำงานนะครับ skill 2 ก็คือมันจะให้กับดักสะท้อนกับพันธมิตรทั้งหมดมันสะท้อนแรงกว่า ulti นะครับผมมันสะท้อนแรงกว่า ulti แต่ว่ามันสะท้อนแค่1 turn เท่านั้นนะครับผมก็ ผมว่าเนี่ยแหละส่วน <laughs> อันนี้คือลดความเสียหายแล้วก็ป้องกันใส่แค่ป้องกันเนี่ยมันยืนไหวโชคดีมันยืนไหวนะครับผมโอเคเดี๋ยวเราแล้วก็กินอาหารนี่เลยกินอาหารเพิ่มพลังโจมตีเวทและพลังโจมตีปกติ 5% นะครับก็ไม่มีอะไรมากตรงนี้เราเน้นดวงนะครับผมแล้วลองไปกดดูกัน ทีมเวิร์กจัดๆนะครับผมเมื่อกี้รวบรวมกับช่องแชทนะครับเล่นตีมาเรื่อยๆจนคิดว่าทีมนี้แหละ แล้วก็ลองกดอัดคลิปดูแล้วก็ผ่านเฉยนะครับผมมาถึงมันคงกระพันอยู่แล้วครับไปตีไปที่วานเนซ่าวานเนซ่ามาถึงประสานใส่ริวก่อนนะครับผมเพราะว่าริวจะได้ลดความคล่องตัวแล้วก็โดนความเสียหายเพิ่มเติมด้วยเพราะว่าริวเนี่ยตัวปัญหานะครับผม ริวตัวปัญหาต่อไปชาลอตครับชาลอตก็ตีตากับลดพลังป้องกันนะครับใส่ไปตีตาทุกตัวเลยแล้วก็เปียเปียเปียพอติดตีตาปุ๊บเนี่ย ถ้าเกิดลูมิโอฆ่าได้มันจะได้ไหลครับมันจะได้ไหลมันจะได้ไหลแล้วก็ต่อไปก็คือโซลาครับโซลา skill 2นะครับ skill 2เนี่ยมาลดพลังโจมตีเวทด้วยแล้วก็กับดักสะท้อนเลเวล2ให้กับทั้งทีมนะครับผมก็กางไป กางไว้ให้กับทุกคนนะครับผมทีเนี้ยต่อไปก็คือโนเซลมันจะประสานกับเฟโกมาตีใส่ทุกตัวแล้วมันจะสะท้อนแรงจัดๆนะฮะสะท้อนแรงจัดๆแล้วก็เฟโกลุ้นให้เฟโก ไม่ตีวาเนซ่าแต่ว่าตีไปแล้วนะครับไม่เป็นไรอันนี้เรา skill 2ลูมิเอลครับตีไปอันนี้แตกครับต่อไป ulti ใส่ริวครับเพราะว่าริวโดนเพิ่มความเสียหายอยู่ทีนี้เราได้ไหล2 turn แล้วเราได้ไหล2 turn เพราะว่า ulti ของลูมิเอลถ้าเกิดสังหารศัตรูได้จะได้ turn พิเศษแล้วก็นี่ครับที่ผมบอกไว้ก็คือ skill 2มันจะกลับมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมจากด้วย skill ไอ้นี่สีไอพรสวรรค์นะครับผมก็2ไปแล้วได้ไหล2รอบอยู่แล้วเปี้ยงไปจังหวะนี้แล้วก็ได้ไหลรอบหนึ่งนะครับแล้วตีใส่เฟโกแต่เฟโกไม่ตายนะสิประเด็นเฟโกไม่ตายไม่เป็นไรรอดูว่าจะไหวหรือเปล่า เรายังมีสะท้อนอยู่ไหมเราไม่มีสะท้อนนะนี่ฮะเราได้ไหลดีฮะโอ้แล้วไม่แตก โอ้แล้วไม่แตกตรงนี้เราแตกเองโอเคขอบคุณมาก เราน่าจะต้องรีอีกรอบหนึ่งเราไม่น่าจะตัวที่เหลือไม่มี damage แล้วขอรีอีกรอบหนึ่ง <laughs> ไม่แตกเฉย เมื่อกี้ฟุกสินะมาขออีกรอบหนึ่ง เราจะเล่นสูตรเดิมเป๊ะๆเด๊ะๆมันน่าจะเป็นสูตรที่ง่ายที่สุดแล้วแหละแต่ที่ผมลองมานะ ประสานเหมือนเดิมครับริวมันต้องไปหวานนะ แต่ดีนะเรื่อง turn ไหลของชาร์ลอตนะครับเพราะว่าชาร์ลอตมันมีตีตานะครับ ก็แปะไปจังหวะนี้เปียะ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  แล้วก็โซล่ากลาง skill 2เหมือนเดิม ดีนะกดอัดไว้ก่อนไม่งั้นมันไม่ผ่านนี่แย่เลยปึ๊บแล้วก็สะท้อนเปียะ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  ตอนแล้วก็ลุ้นให้ เฟโกตีไปที่ลูเมียลอะลูเมียลมันจะได้สะท้อนนะครับผมสะท้อนใส่เฟโกก็เจ็บละ เปียงไปจังหวะนี้โอเค มาแล้วก็ ulti ใส่ แล้วก็ได้ turn พิเศษมา อาจจะต้องประสานปะ แต่ลอง skill 2ไปก่อนจึ๊บไปตรงนี้ ว่าตีใส่ไอ้นี่แหละ จบ ตีใส่โดโรธีจะได้ turn พิเศษ นี่ไงแล้วก็ตีไปอีก แล้วก็ย้ำไปอีกนี่ ulti ไปอีก ได้ต่อไหม ขอต่ออีกทีนึงนะ ลดความเสียหายที่ได้รับลงเปิดเฟโกตีเราเบาลง พลังโจมตีลด ประสานได้อยู่โอ้ตรงนี้ โอเคไม่แตกว่ะ เราเนี่ยแตก เฮ้ยยัง ขอบคุณมาก แปะ ไอตัวที่เหลือไม่น่าไหวแล้วล่ะดูจากทรง ติดเผาไหม้แล้วตายไปซะ เฮ้ย ขอลองอีกที แล้ววิกกี้เราผ่านได้ไงวะ วิกกี้ฟุกอ๋อวิกกี้วาเนซ่าเรายังอยู่ วิกกี้วาเนซ่าเรายังอยู่โซล่าเราไม่ตาย โอเคไม่เป็นไรคลิปมัน8 นาทีไงอันนี้ถ่วงเวลาให้คลิป ถ่วงเวลาให้คลิป โอเคสวยครับเหมือนเดิมครับ ไม่เป็นไรทุกคนจะได้แบบ จะได้กดตาม และอย่างถูกวิธีแปะไปจังหวะนี้เปียะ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 แล้วก็กลาง โซล่าต้องมีนะจังหวะนี้โซล่าไม่มีไม่ได้แล้วทุกคนการ์ดต้องมีด้วย ตึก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 ไม่ก็ต้องทำตัวให้ถึกกว่านี้ โอ้ยแจมเฟโกแม่งตีลูมิเอลสักทีโหกูจะได้เห็นช็อตนี้เป็นไง นี่แหละเหตุผลที่อัดคลิป เหตุผลที่อัดคลิปก็คืออยากให้เฟโกมันตีที่ลูมิเอลครับ จังหวะนี้จะบอกนะ ulti ไม่ตุยโอ้ ulti ไม่ตุยกูจะโกรธมึงมากเลย โอเค อ้าวแล้วทีนี้ แย่แล้วสิโอเค โอเคได้หลายอยู่ อ้าวสวยซะงั้นนี่แหละนี่แหละนี่แหละคุณผู้ชมนี่แหละคุณผู้ชม โรทีอันตีมาลูเมลบอกยืนไหวเว้ย ยืนไหวเว้ย ดาบแห่งแสงกูขอแอนิเมชันเลย ขอแอนิเมชันเพื่อความหล่อเท่เลย กำหมัด ลูเมลบอกขอกำหมัดตรงนี้ดาบแห่งแสงมาดาบแห่งแสงมาโยงได้แห่งโชคชะตาสีทองประกายแสง NuTTy เรียบร้อย จบสักทีคลิปนี้ <laughs> ก็ไม่เท่าไหร่นี่หว่าก็แค่2ชั่วโมงกว่าๆเองขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชมแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดี ต่อไปได้ไต่หอสักทีนึงว่า ทำ damage ไปเท่าไหร่ก็4 ล้านนั่นแหละ โห4,300,000 4 ล้านเกือบ4,400,000